คู่ของหนุ่มหล่อนะครับอย่างคริสแล้วก็สิงโตนะครับถ้าย้อนกลับไปนะครับนักแสดงหนุ่มนะครับอย่างสิงโตปรัชญานะครับ comeback เข้ากลับมานะครับเข้าสู่นะครับรั้ว GMMTV นะครับอีกครั้งหนึ่งทำเอาแฟนคลับเนี่ยดีอกดีใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เตรียมกลับนะครับมาเล่นซีรีส์วายนะครับคู่กับคู่จิ้นนะครับอย่างหนุ่มKristPerawatนะครับอีกครั้งในรอบ 7 ปี กับที่ชื่อเรื่องนี้เลย The Ex Morning คุณผู้ชม เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
นี
แค่ชื่อเรื่องก็น่าดูมากนะครับ
่
แต่ความจุใจยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาทั้งทีนะคริสสิงโตนะครับ ก็มีแบบว่าเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับ พร้อมประกาศนะครับปาร์ตี้แฟนคอนเสิร์ตคุณผู้ชมกับคอนเสิร์ตนี้เลยพีรญาปาร์ตี้ Begin Again นะครับ ในวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับณยูเนียนฮอลล์ชั้น 6 คุณผู้ชม บอกเลยว่าแฟนๆ ของทั้งคู่นะครับ ห้ามพลาดกันนะครับ แล้วก็อีกล่าสุดนะครับ วันนี้นะครับ GMMTV นะครับยังจัดให้อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ด้วยการประกาศนะครับซิงเกิลคู่นะครับของคริสแล้วก็สิงโต
อืม
ที่มีชื่อว่า EYE CONTACT คุณผู้ชม โดยจะปล่อย MV นะครับ EYE CONTACT นะครับให้ดูกันในวันพุธที่ 22 พฤษภาคมนี้นะครับ ทาง YouTube GMMTV Record นะ ปักหมุดรอไว้เลยคุณผู้ชม 22 พฤษภาคมนี้นะ แน่นอนเมื่อเหล่าชาวพีรญาได้รู้ข่าวดีเกิดขึ้นนะครับ ก็ดีใจแล้วก็เรียกอะไรกรี๊ดกันสุดเสียง เพราะว่าเป็นเพลงคู่นะครับของคริสและสิงโตในรอบหลายปี
เออ
และเวลาที่ทั้งคู่ออกงานนะ เชื่อว่าต้องร้องเพลงนี้นะครับในงานอย่างแน่นอนนะ
อืม
ว่าแต่เพลง EYE CONTACT อ่ะจะหวานเจี๊ยบกันขนาดไหน เวลาร้องเพลงกันจะสบตาเขินกันขนาดไหนนะครับ ห้ามพลาด 22 พฤษภาคมนี้นะครับ รอดูไปพร้อมกันนะครับ แต่เราเชื่อว่าต้องหวานเจี๊ยบกันอย่างแน่นอนนะครับ คุ้มค่าการรอคอยกันอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ติดตามกันได้ทั้งซีรีส์นะครับ แล้วก็ MV ที่จะได้ดูกันก็คือ EYE CONTACT รวมไปถึงนะครับ งานปาร์ตี้แฟนคอนเสิร์ตนะครับ กับพีรญาปาร์ตี้ Begin Again ในวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับ
ค่ะก็เดี๋ยว
นี่เลยแค่ภาพโปสเตอร์ก็น่าดูนะ
รอดูค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการปล่อยโปสเตอร์ที่2ใช่ไหม รวมไปถึงจะมีการปล่อย teaser ด้วยทุกคน รอดูกันได้เลยค่ะนี่ตามไทม์ไลน์นี้เลยค่ะ ยังไงแม่
ให้เห็นแค่เบื้องหลังไว้ก่อน
ให้เห็นข้างหลัง
ข้างหลัง
<laughs> พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นข้างหน้าวันนี้เห็นวันนี้ดูแบบข้างหลังไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ EYE CONTACT ยังไงตาจ้องตาอะไรยังไงจ้องมองกันรู้สึกเสียใจหัวใจยุคไหนเธอเกิดกันปีไหนเนี่ย บอกยุคหมดเลยบ้าหรอฉันเกิดไม่ทันนะ นะทุกคนก็เป็นว่าวันนี้เห็นข้างหลังกันไปก่อนขนาดเห็นข้างหลังนี่แบบน่าตื่นเต้นขนาดนี้ทุกคนแล้วถ้าเห็นข้างหน้าปุ๊บโอ้โหติดเทรนด์กันไปอีก
โปสเตอร์ที่สองจะบอกว่าหันข้างมานิดนึงไง